หลวงพ่อ ทองเจริญนี่มา
ยังยัง
วันศาสตร์ดำเนินแล้วนะ
ของเขียนไว้ยัง
ของเขียนของเขียน
มาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ ภะคะโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ อุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโม ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
ถวายความเคารพ แด่คณะกรรมการ และพระ นวกะ ทุกรูป วันนี้ ถือว่าเป็นอีก เคารพหนึ่ง ในการศึกษาของคณะสงฆ์ พร้อมกันทั่วทั้งประเทศ ที่เราศึกษาเราเรียนกันมา ในส่วนของ พระธรรมวินัย เมื่อเราศึกษาแล้วพอมีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับความเป็นมาของ พระพุทธเจ้า ตลอดพระธรรมอันเป็นคำสอน ก็พระสงฆ์ คือเราเป็นส่วนหนึ่งของ รัตนตรัยคือผู้สืบทอด นี้ ส่วนกลางมีความประสงค์ อยากจะวัดคุณวุฒิ ความรู้ ที่เราได้ศึกษาแล้วก็ เราเรียนกันมา ถือว่า พระ นกะทุกรูป มีส่วนสำคัญคือ เป็นผู้ สืบทอดพระพุทธศาสนา ให้มีความรุ่งเรืองมีความเจริญ เป็นที่พึ่ง ที่สักการะบูชา เมื่อพระของแต่ละคน นี่คือหัวใจ ของพระพุทธศาสนา วันนี้แหละ เราได้แสดงออก บอกว่า จารึก คำสอนลงในใจจารึกคำสอนลงในสมุด ก็เป็นส่วนหนึ่งของการร้อยกรองพระธรรมวินัยหรือทำสังคายนาก็ได้ อ่า นี่ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ มีโอกาสอย่างนี้ยากไม่ใช่ง่าย เพราะนั้น ในการวัดผลการสอบได้ หรือตกมันไม่ได้อยู่ตรงนั้น มันอยู่ตรงว่า เรามีส่วนร่วม ครั้งหนึ่งของชีวิต ที่เรา ได้เข้ามาบวชอยู่ในร่มเงาของพุทธศาสนา แล้วเราก็มาทำหน้าที่ เต็ม สมบูรณ์เขาบอกว่าคาถาตัวหนึ่ง ถือว่า มีคุณค่ามหาศาล ในการที่เรา ให้วัสดุของมีค่าแก้แหวนเงินทอง พืชสวนไรนา แต่จะมาเทียบกับการให้ธรรมะ ย่อมชนะ ในการให้กับสิ่งทั้งปวง วันนี้แหละเราชนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ขอใช้โอกาสตอนนี้ก็เหมาะกันเวลา ขอเปิดในการสอบธรรมหลวง ขอให้ทุกท่านทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ ขอให้เกิดความสำเร็จสมความปฏิจารความประสงค์คณะกรรมการแล้วก็ผู้อำนวยการส่วนกลาง แล้วก็ส่วนพิพากคืออย่างเราในเขตเขาคิชฌกูฏ งานนี้ เริ่มต้นโดยดีเป็นไปด้วยดีสมบูรณ์ด้วยดีจงสำเร็จทุกประการโดยทั่วกัน ทุกท่านทุกรูปด้วยเถิด
สา ธุ
นักธรรมชั้นตรี การศึกษาและการจัดการศึกษา พระปริยัติธรรม เป็นพันธกิจหนึ่ง ในพันธกิจ ทั้งหกด้าน ของคณะสงฆ์ เป็นภาระธุระที่ต้องอาศัยความร่วมมือ จากหลายๆภาคส่วน เจ้าคณะพระสังฆาธิการในฐานะผู้บริหารกิจการคณะสงฆ์ จะละเว้นเพิกเฉยต่อหน้าที่นี้มิได้ เพราะความ เสื่อมก็ดีความเจริญก็ดี ของคณะสงฆ์และของชาติบ้านเมือง ย่อมขึ้นกับการศึกษาเป็นสำคัญ ทั้งนี้กว่าจะ บรรลุเป้าหมายของการศึกษา ได้ย่อมต้องอาศัยเวลา ซึ่งอาจ ไม่รวดเร็วทันใจ คนยุคใหม่ ปัจจุบันจนถึงเกิดคณะบุคคลประเภท ที่พากันสอนและพากัน เชื่อมตามอัตโนมัติของ ตนมากขึ้น หลายหมู่หลายคณะ ต่างพอใจ กันรวบรัดกระทำการ ลงโดยไม่ศึกษา อ้างอิงพระไตรปิฎก อรรถกถาฎีกา ตามกระบวนวิธี วิทยาศาสตร์ ทางการศึกษาที่ถูกต้อง ประจวบกับเทคโนโลยี การสื่อสารการ และผลิตข้อมูลข่าวสารเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ปัญหาเหล่านี้ลุกลามใหญ่โตอย่างรวดเร็ว ตามศึกษา ให้เป็นไปตามหลักพระไตรปิฎกและคัมภีร์สำคัญ อันอ้างอิงเชื่อถือได้ โดยยึดถือหลักสูตรที่คณะสงฆ์ ได้ตั้งไว้อย่างรอบคอบแล้วเป็นสำคัญ เพื่อให้ พระธรรมวินัยยังคงประดิษฐานอยู่อย่างมั่นคง เป็นกลไกในการสร้างเสริมคุณสมบัติ ที่พึงประสงค์สำหรับพุทธศาสนิกชน ตามพระบรม ราช โชบายในรัชกาลที่เก้าที่พระราชทานไว้ เมื่อปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ยี่สิบเก้า ฟาร์มตอนหนึ่งว่า เมื่อชาวพุทธรู้ธรรมะ ปฏิบัติธรรมะอย่างถูกต้องทั่วถึง พระศาสนาก็จะ มั่นคงขึ้นได้ ทั้งนี้เพราะเหตุที่ บอน การเบียดเบียนพระศาสนา ให้เศร้าหมองนั้นมักจะมาจาก การกระทำของชาวพุทธผู้ไม่รู้ไม่เข้าใจและไม่ปฏิบัติตามพระธรรม นั้นนั่นเองเป็นสำคัญ อนุโมทนา บุญกุศลจริยาของเจ้าคณะ พระสังฆาธิการ ทุกระดับตลอดถึงสาธุชนผู้สนับสนุนกิจการของคณะสงฆ์ด้วยกุศลจิต และด้วยสามัคคีธรรม ขออำนวยพรให้ท่านทั้งหลาย จงเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยบรรลุถึงความรุ่งเรืองในพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตลอดกาลเป็นนิจเทิน สมเด็จพระมหาวีระวงศ์แม่กองธรรมสนามหลวง
สุวรรณมี
หืม เอ็ก
แสนหนึ่งนะ
ฮะ